สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแล้วคุณกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็อยู่กับการต่อสู้ระหว่าง Dark Markery กับ Mmilo2512 นะครับ อะไรจะตายในเจ้า Dark Markery ไปติ๊กดูเรดี้ติ๊กอะไรแหละ เอ้ย มันยากเกินมันรู้สึกมันรู้สึก มัน มันรู้สึกเหมือนยากขึ้นยังไงก็รู้ ทุกคนต้องระวังไอ้แสงๆให้ดีนะครับอันนั้นเนี่ยคือมันจะปวดเราเนี่ย ต้องดูแสงให้ดีว่ามันอยู่ตรงไหน อย่า อย่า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  โอ้โอ้อันนี้อีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ทำให้เดทรัวๆเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม เงียบๆนะครับช่วงนี้ทำสมาธินะครับ เดี๋ยวคราวนี้คนจะเน้นหลบนะครับไม่เน้นโจมตีนะ ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่าเนี่ย แต่ที่รู้คือ
ที่ไหนอ่ะ
เราคนไม่ตายหรอกเพราะว่าคราวนี้คนจะสายหลบนะครับ สายหลบไม่เน้นโจมตี สายหลบที่ไม่เน้นโจมตีสายหลบที่ไม่เน้นโจมตี มานี่ ยังไม่สักสองนัดพอ ตรงนี้ ยิงไปอีกสองนัด
อืม
ตรงนี้ตรงนี้
ที่ รู้มาไอเจ
สายหลบขั้นเทพ
อายุประมาณ
เอาไป เอาไปเอาไป
เผื่อ
มาเลย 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 โอ้โห
เป็นแม่
โอ้โห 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 ตั้งใจแล้วนะ ใครที่มาเล่น Find the Marker นะครับจากบรรยากาศที่ดีๆนะครับตามหา Marker สุดสนุกตอนนี้กลายเป็น หัวร้อนแล้ว โอ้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  เออ โอ้โห อันนี้นะคุณเกลียด มาก เพราะว่าเด้มันต้องใช้ทักษะการโจมตีแล้วก็การหลบที่ Exclusive ที่สุด ในโลกของจักรวาลนี้ โอ้ my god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  โอ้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 เฮ้ย อาจจะหลาย EP นะครับคลิปนี้ เพราะว่ามันยากนะครับถ้าเกิดมันไม่ยากนะก็คง EP เดียวจบนะครับ เอ้ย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 โดนโดนโดน โดนโดนโดนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ เออมาดิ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 ครับมาดิครับมาดิครับ หลบท่อนแรกไปก่อนส่วนท่อนนี้นี่โอ้โห easy มาก easy อ่ะท่อนนี้คือท่อนสายจุกนะครับที่พวกเราต้องเน้นโจมตีตัวนี้ก่อนนะครับให้เลือดมันน้อยๆก่อนนะก่อนที่มันจะเอาจริงนะครับ นี่อย่างตอนนี้เนี่ยมันเอาจริงแล้ว อ่ะแค่นี้พอ อึ๊บอึ๊บตรงนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่ยิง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  โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้แล้วคนไม่ไหวจริงๆยิ่งกว่า อะไรยิ่งกว่าอะไรโหแล้วคนไม่เคยเล่น Marker อะไรที่มันดูเดือดขนาดนี้ดูเดือดมากเกลือ ปวดหัวปวดหัวยิ่งกว่าปวดหัว ปวดหัวยิ่งกว่าเล่นเกม กับเพื่อนปกติ คราวนี้มันคึกคักกว่าเดิม เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดอย่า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  มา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 เออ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  มันขี้โกงมันหิวเลือดได้ มันขี้โกงมันหิวเลือดได้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ตานี่แหละ ไอ้ตาที่ ไอ้ตรงที่นะคุณมักจะตายบ่อยๆเพราะตรงนี้คุณเกลียดมาก ตายซะ ไอ้เจ้ามาเคโรอัสมาเคโรอัสมาเคโรอัสเย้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  ในที่สุด ทำได้สักที เย้ สุดยอดจริงๆนะครับ ครั้งนี้เขาอัปเดตได้ดีมากเลยครับ ผมขอตบมือให้ แปะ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 นี่เป็นไง เจ้าหน้าตัวมือหน่อยแปะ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  อ่ะ ไปลุยกันที่ Marker ตัวสุดท้ายครับตัวที่ สุดท้ายครับตัวที่200พวกเราหาไปแล้วนะครับ199ตัวนะไข่ตัวนึงครับ ให้พิมพ์แบบเพื่อนเลยนะครับ I hate y card นะครับ เห็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะครับคุณจะเขียนตัวใหญ่กัน T E โอเค U I L D C A R R D ไปกัน เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่นะคุณอยู่ไหน เอาเมาส์อยู่ไหน เมาส์ โห อะไรเนี่ยเมาส์คุณอยู่ไหน เปิดประตู โอ้ my god เอาเป็นว่าส่วนนี้ครับไม่ต้องเดินตามนะคุณนะครับเดินมั่วๆเลยนะครับเพราะว่านี้ครับมันคือเขาวงกตนะครับซึ่งเราคนก็ไม่รู้หนทางนะครับแต่รู้นะครับว่าเส้นชัยมันคือประตูนะ
โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประเทศไทยและมีแนวโน้มที่จะมีอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดและเป็นโรคที่รับการศึกษาและวิจัยอย่าง
โว้
ในวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่พัฒนาก้าวไกลทางวิทยาศาสตร์แล้วเพื่อหาวิธีที่จะนำไปสู่การตรวจวินิจฉัยโรคและการรักษาพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพและลดอัตราการตาย
อย่ามีทางตันนะ มันมาได้ครึ่งทางเนี่ย
แพทย์จึงต้องมีความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์หลายสาขาที่จำเป็นในการศึกษาการเกิดโรคนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะเพื่อการรักษาแบบมุ่งเป้าช่วยให้ระงับโรคมะเร็งได้และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม
โอ้ โอ้
หัวข้อที่ทรงบรรยายวันนี้เป็นเรื่องกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง
เกิดอะไร
กระบวนการเกิดมะเร็งมีหลายขั้นตอนได้แก่ขั้นเริ่มต้นขั้นก่อตัวและขั้นกระจายตัวทรงกล่าวบรรยายถึงกลไกการเกิดมะเร็งของสารเคมีในขั้นเริ่มต้น
เฮ้ย เฮ้ยแล้วคุณเริ่มมองไม่เห็น ไม่ไหวแล้วนะไม่จอนู่นเนี่ยปรับแสงก่อน
ซึ่งว่าแยกออกเป็นสองรูปแบบคือ
อ้า อ้า
การ
อ้าทำไง
ทำให้เกิดการกลายพันธุ์และภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ทรงยกตัวอย่างสารก่อมะเร็งที่ทำลายดีเอ็นเอในโรคได้แก่สารอะฟลาท็อกซิน
เฮ้ย ไม่กลัวนะครับ มันน่ากลัว อ่ะ
สารพิษจากเชื้อราพบในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆและสารไนโตรซามีนพบในอาหารเช่นปลาร้า
คราวนี้ สู้ๆนะ ไปมั่วๆเลยไปมั่วๆเลยไม่มีหนทาง
รูปแบบที่สองคือกลไกที่ไม่ได้มีการทำลายโดยตรงหรือที่ได้
ทางการอีกแล้ว คือน้องคงกลัวที่มืดๆอย่างนี้มากเลยครับแต่เมื่อมีแสงแล้วน้องคงจะหายมืด
กลไกนี้จะเป็นแกนระบบที่เกี่ยวข้องกับการเกิดกระบวนการแสดงออกของยีนที่น่าผิดปกตินำไปสู่การเกิดมะเร็งเมื่อเซลล์เริ่มเกิดการกลายพันธุ์ของดีเอ็นเอโดยต้นแล้วจะเข้าสู่ขั้นก่อตัวเซลล์ที่กลายพันธุ์นั้นจะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากมาย
จะหายกลัวทันทีเลยครับ นี่เหรอ
หลังการเพิ่มจำนวนของเซลล์ที่ผิดปกติขั้นก่อตัว เซลล์จะ มากจะ
ช่วงนี้จะได้ยินเสียงกรี๊ดบ่อยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น
การกลายพันธุ์ใหญ่ทางพันธุศาสตร์เพิ่มขึ้นจนกลายเป็นเซลล์ส่วนใหญ่เป็นก้อนมะเร็งนั้น
ช็อตน่ากลัวนะ ใครที่ไม่อยากดูก็ข้ามไปเลยนะครับ
ในช่วงแรกที่อยู่ในวงการบริเวณเกิดมะเร็งหากตรวจพบระยะเริ่มแรกมีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้
ใครอยากเก็บ marker ก็ทำตามคุณได้นะเดินมั่วๆนะแต่ระวังไวการ์ดให้ดีนะ
แต่หากปล่อยให้เป็น ต่อไปจนเกิดเซลล์มะเร็งเริ่มลุกลามไป
ไวการ์ดมันจะสุดยอดมากมันจะหลอกเราได้แบบ very good job มากครับ
บริเวณใกล้เคียง และกระจายตัวต่อไปต่อเยื่อและกล้ามเนื้อหนังไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะอื่นที่อยู่ห่างออกไปทำให้แพร่กระจายไปหลายระบบในร่างกายซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
นี่คนดูย้อนกลับหรือเปล่าเนี่ย
ในช่วงท้ายทรงบรรยายเรื่องคว
เดินมั่วๆเดินมั่วๆ ขออะไรซะดี เฮ้ยเลย โอ้ไวการ์ดมาแล้ว ไวการ์ดจอมป่วน เห็นป้าทุกคนเมื่อกี้ไวการ์ด เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ หลอนนะหลอน หลอนนะหลอนหลอนเลย หลอนเลยหลอนหลอนเลยหลอนหลอนเลย หลอนเลย
ของวันนี้ส่งมาไม่เหรออันนั้นคืออะไร คนที่ขายของ
กลัวไวการ์ดมากเลย เกิดมันมาเนี่ยคนจะคิดเป็นสัญญาณเตือนเลยนะว่า
เขาเมียใหม่เหรอ
แบบกลัวมากอ่ะคือมันจะกรี๊ดแบบดังมากเลย กรี๊ดจริงนะทุกคนอันนี้กรี๊ดจริงนะไม่ได้ล้อเล่นนะ กรี๊ดจริงนะ ไม่ไหวเลย กระโดดได้ไหมไม่ได้ โอ้ไม่ วันนี้ฝันร้ายมาก วันนี้ฝันนะ วันนี้ฝันร้ายแน่ เออ สุดยอดมาก เดี๋ยวก็ต้องไป ตรงที่ มี ทางสีขาว สีขาวให้ขาวทางนี้ ห้ามมองข้างหลังนะครับไม่งั้นเราคนกรี๊ด แต่ว่าทุกคน อย่าทำให้คุณต้องเจอจัมป์สเกร์ ล้นทำให้เราคุณเจอจัมป์สเกร์ โอ้นี่มันเลเวลต่อไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
กลับไปนิดนึงกลับขึ้นมานิดนึง นี่มา
โอ้น่ากลัว น่ากลัว เล่นคนเดียวมันจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง มาถูกทางแล้วทุกคน แล้วก็ทางนี้ มันจะลอง ไป มั่วๆแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่เราก็กลัว ถ้าเกิดน้องจ้างนี่แปลว่า game over นะ ถ้าเกิดน้องมันจ้างอีกครั้งนะครับแปลว่า EP ต่อ ไปเนี่ย เฮ้ยแซนด์วิชทำให้เดินเร็วขึ้น สุดยอดสุดยอดมาก โหแต่จอมันจะเบลอๆดิ ทาง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นรอยการ์ดจอมปวดแล้ว โอ้ my แต่คราวนี้ไม่กรีดแล้วนะคราวนี้เห็นเลยนะครับ เฮ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วมันจะปิดคลิปยังไงเนี่ย โอเคต้องเริ่มเปิดเป็นหน้าจอนี้ครับ เฮ้ย อ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย